ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้การใช้โปรแกรม Zoom นะครับ ZOOM นะครับ ZOOM นะครับสำหรับ Zoom นี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการประชุม conference นะครับ ในการใช้งาน Zoom เนี่ยครับจะมีข้อดีมีฟังก์ชันฟรี สามารถประชุมได้ 100 คนนะครับ แล้วก็ประชุมได้ต่อเนื่อง 40 นาทีนะครับ Zoom นะครับก็สามารถรองรับได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ในฝั่งของ iOS Android นะหรือว่าจะเป็น Mac Windows นะครับสำหรับพวกเครื่อง PC ใช้งานได้หมดนะครับสำหรับแอป Zoom นี้นะครับ ดียังไงแอปนี้สามารถเชิญคนเข้ามาร่วมประชุมได้ โดยที่คนคนนั้นไม่ต้องสมัครแอป Zoom มาก่อน ประชุมพร้อมๆกันทั้งหมด 100 คนนะครับสำหรับฟังก์ชันฟรี เป็นคุณภาพภาพแบบ HD นะครับ ก็เป็น High Definition เลยนะครับ ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็แชร์หน้าจอได้ เสนองานมาแชร์งานนะครับในที่ประชุม และยังมีกลุ่มแชทนะครับที่สามารถ Create ได้เหมือนกันนะครับ ภายในแอป Zoom นี้นะครับ สามารถส่ง private message ไปหาคนคนนั้นนะครับ ส่งข้อความส่วนตัวไปหาคนคนนั้นได้ และยังสามารถเปิดกล้องปิดเสียง หรือปิดเสียงเปิดกล้องได้นะครับ ค่อนข้างง่ายเลยนะครับทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่การติดตั้งโปรแกรมนะครับสำหรับ Zoom นี้นะครับ สามารถติดตั้งโปรแกรมหรือเปิดในเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ติดตั้งลงไปในเครื่องดีกว่าครับ เพราะการใช้งานมันจะเสถียรขึ้นนะครับ เข้าที่เบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome แล้วก็ search คำว่า Zoom นะครับ ZOOM นะครับ zoom.us นะครับ ก็ใส่ zoom.us นะครับ ก็ enter ไปเลยครับแล้วก็เข้ามาหน้านี้นะครับ การติดตั้งก็ง่ายๆครับ ให้ทุกท่านนะครับ มาตรงเมนูตรงนี้นะครับ Resource นะครับ ก็เอาเมาส์มาชี้เฉยๆครับ อย่าเพิ่งคลิกนะครับ มันก็จะแสดงแถบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนนี้นะครับ ดาวน์โหลดคลิกเข้าไปเลยครับก็จะเจอตรงนี้ครับ ตัวแรกเลยครับ ให้เราดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับสำหรับของผมเครื่องเบราว์เซอร์นะครับ เป็นของ Google Chrome นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดลงมาตรงนี้เลยนะครับ รอดาวน์โหลดสักนิดนึงครับไม่ใช่ไฟล์ที่ใหญ่อะไรมากมายนะครับ แค่ 11 เมกเองนะครับ โหลดแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับความแรงของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ zoom install.exe นะครับ เป็นไฟล์ setup ให้เรากดที่เราโหลดมาเลยครับ กดตรงนี้ 1 ครั้งเลยครับบางคนถ้ามันขึ้นอย่างนี้เราก็กด run เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรา sign in นะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีให้เราล็อกอินด้วย3แบบด้วยกันนะครับ แบบที่แรกก็คือ Sign in แบบองค์กรนะครับ แบบว่าที่องค์กรสมัครไว้ให้แล้ว ในส่วนที่ 2 ก็ Sign in ใน Google นะครับของ Gmail เรานั่นเองนะครับ ส่วนที่ 3 ก็เป็น Sign in แบบ Facebook นะครับ ผมขออนุญาตใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ นะครับ ก็จะแจ้งเตือน Facebook จะแจ้งเตือนมาว่า Zoom จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็เราก็กดดำเนินการต่อไปเลยนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ตรวจสอบนะครับวันเดือนปีเกิดไว้สำหรับการตรวจสอบนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้เราก็กรอกเข้าไปนะครับ เดือนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เดือนของเรานะครับ วันเกิดนะครับ ปีเกิดนะครับ แล้วก็กด continue เลยครับ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้ครับ Welcome to Zoom ยินดีต้อนรับนะครับ ก็กด create account เลยนะครับนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดเปิดเลยครับ จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรม Zoom นะครับ